ส่วนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปแลความสำเร็จของกาแฟพรีเมียมกาแฟโรบัสต้ารายนายเอกค่ะ ซึ่งการสร้างอาชีพแบบทำหน่อยได้มากเนี่ยต้องบอกว่ามันคือการหมายถึงการเพิ่มพูนมูลค่าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่จะสร้างสรรค์ขึ้นภายในชุมชนค่ะด้วยความอุตสาหะลองผิดลองถูกใช้ความสำเร็จเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์และก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันองค์ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้วก็การสร้างเครือข่ายเพื่อให้เกิดความยั่งยืนไปตลอดเรื่องนี้จะเป็นปันผือติดตามได้จากรายงานค่ะ
ความสุขของพี่ก็คือตอนนี้เพราะว่าพืชหลักของเราก็คือปาล์มกับยางพาราแต่เรากำลังจะมาเปลี่ยนอาชีพเรื่องพืชใหม่คือกาแฟเราสามารถเปลี่ยนสำเร็จแล้วค่ะพี่สามารถทำอาชีพที่มันอยู่กับบ้านได้นะคะทำน้อยแต่ได้มากหมายถึงว่าในพื้นที่2ไร่อ่ะพี่ทำเงินกว่าเกือบล้านบาท จุดเริ่มต้นเลยก็คือคุณพ่อเป็นคนชอบดื่มกาแฟแล้วก็เคยปลูกกาแฟมาก่อนนะคะที่นี่มันเป็นวิถีที่คนทำเกษตรอย่างเดียวคือยางพารากับปั๊มน้ำมันอย่างเดียวจะไม่มีพืชของกาแฟเข้ามาเลยแล้วคนในชุมชนที่นี่ค่ะเขาไม่รู้จักต้นกาแฟด้วยซ้ำมีแต่คนมองว่ามันจะไปได้หรอเพราะว่ามันไม่มีตลาดแต่พี่ก็ทำให้เห็นว่ามันขายได้มันสามารถขายได้จริงๆค่ะ ซึ่งโรงเรียนกาแฟเนี้ยค่ะไม่ใช่เราแค่สอนอาชีพแต่เรายังบอกว่าคุณทำไปแล้วจะขายใครได้บ้างเราจะสอนตั้งแต่ต้นน้ำยังปลายน้ำเลยอะค่ะ
กลุ่มก็ได้มีการนำไปส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดต่อก็คือที่โรงเรียนหนองอ้อยโขงก็คือทางสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็ได้พาไปสอนให้กับเด็กๆ ขั้นตอนในการทำสบู่เนี่ยมันไม่ได้อันตราย แล้วก็เด็กๆสามารถทำได้ อันนี้ก็คือการทำสบู่กาแฟนะคะ
การบริหารกลุ่มของพี่ค่ะเราจะเน้นหาจุดเด่นของแต่ละคนในสมาชิกอะค่ะสมาชิกคนไหนที่เขาเก่งทำขนมก็ให้เขารับผิดชอบทำขนมไปเลยเขาเก่งด้านการท่องเที่ยวก็รับผิดชอบเรื่องรีสอร์ท ที่นี่ของพี่เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เชื่อมโยงเครือข่ายของหน่วยงานรัฐมากที่สุดนะคะเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามามีบทบาทส่งเสริมช่วยสนับสนุนเราเพื่อให้เราเป็นแกนนำช่วยผลักดันชาวบ้านจนทำให้กลุ่มของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
สำหรับกาแฟไร่นายเอกในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดได้มีการส่งเสริมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผลของกาแฟของไร่นายเอกเนี่ยกระบวนการผลิตทุกอย่างมีคุณภาพนะครับและได้รับมาตรฐาน GAP
ได้กาแฟนายเอกนะคะ เราสนับสนุนงบประมาณเป็นตู้ตากแห้ง ถ้าได้นายเอกมีปัญหาหรือต้องการการสนับสนุนเราจะเป็นหน่วยงานแรก
มาช่วยส่งเสริมในด้านผลิตภัณฑ์อาหาร พอมีผลิตภัณฑ์อาหารปุ๊บเนี่ยมันต้องขออย.ก็ขอมาตรฐานทางด้านอาหารเนี่ยเราก็มาช่วยให้ความรู้ มาช่วยประสานงานระดับจังหวัดกับระดับรมสตและกับกาแฟนายเอกได้
เราปลูกแล้วมีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาคุยในกลุ่มคุยกับกาแฟนายเอกเราไม่โดดเดี่ยวมีอะไรเราก็คุยได้เราก็ถามได้
ซึ่งเกษตรกรส่วนมากที่ว่าเขาปลูกแล้วนะคะเขาไม่ต้องไปหาพ่อค้ามารับซื้อตรงนี้จะเป็นจุดรวมเลยที่ว่าจะรับซื้อผลผลิตของกาแฟนะคะแล้วก็ใครที่ทำดีเขาก็จะได้ราคาตามคุณภาพกาแฟที่เขาทำมานะคะนั่นคือต้นน้ำนะคะแล้วก็กลางน้ำก็คือมีการรวมกลุ่มนะคะรวมกลุ่มเสร็จก็มีการแปรรูปในส่วนของกาแฟต่างๆนะคะมีทั้งกาแฟผงนะคะกาแฟเม็ดนะคะหรือว่าเป็นกาแฟดิบนะคะในส่วนของปลายน้ำนะคะการประชาสัมพันธ์การนำกลุ่มนี้ไปออกบูธต่างๆนะคะ
เป้าหมายสูงสุดก็เป็นไฟล์โรบัสต้าค่ะคือแน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่จะต้องสอนสมาชิกทุกคนให้รู้จักว่าการผลิตกาแฟคุณภาพเป็นยังไงแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่อยู่หรือเมื่อไหร่ที่เราเป็นอะไรไปคนรุ่นหลังก็จะทำได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำกาแฟที่ตัวเองปลูกเนี่ยกินได้ขายได้ขายเป็นยกตัวเองเป็นผู้ประกอบการให้ได้โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางมากดราคาพวกเราอะค่ะ
ในเมื่อชุมชนมีความเข้มแข็งก็สามารถทำให้หน่วยย่อยเข้มแข็งหน่วยใหญ่ก็จะเข้มแข็งเพราะฉะนั้นวิสาหกิจชุมชนจึงเป็นการรวมกลุ่มที่ผมมองว่ามันเป็นจุดที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างแท้จริง
ชุมชนของเราอ่ะเราผลิตกาแฟเรามีเปลือกกาแฟเยอะแล้วเราก็ขายให้คนอื่นทีนี้เราก็หยุดขายแต่เราเอามากลับมาใช้เองอะค่ะก็ศึกษาวิธีการหมักปุ๋ยก็เพิ่มวัตถุอินทรีย์หน้าดินทำให้กาแฟเขียวขึ้นค่ะเหมือนกับว่าเราลดค่าใช้จ่ายลดค่าปุ๋ยแล้วก็ตามแนวของพ่อหลวงอะค่ะคือเราลดการใช้สารเคมีทำให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ ความสุขของพี่คือโรงเรียนกาแฟ เมื่อไหร่ที่เราให้คนอื่นมากที่สุดนั่นคือความสุขของเราค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราให้อะมันไม่ไปไหนเลยคือเราอยากให้มันมีแบบนี้ต่อไปมิตรภาพระหว่างจังหวัดมิตรภาพระหว่างชุมชนโรงเรียนกาแฟของเราเนี่ยค่ะเป็นการเชื่อมโยงมิตรภาพที่ดีค่ะ